อายุ 55 ประจำเดือนหมดแล้ว น้องสาวแห้งแสบคัน ใช่อาการวัยทองไหมคะ
ใช่เลยค่ะ อย่าปล่อยให้อาการวัยทองทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ น้องสาวแห้งแสบคันแก้ได้แค่เราเปลี่ยนวิธีดูแลค่ะ ระดับฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนที่ลดลงในวัยทองค่ะ นอกจากจะทำให้เราอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับ และก็ผิวแห้งแล้วเนี่ยยังส่งผลเกี่ยวกับเยื่อบุบริเวณน้องสาวของเราค่ะ ให้มีการแห้งแสบระคายเคืองคัน แล้วก็แพ้ง่ายได้ด้วย บางคนนะคะ กลัวการมีพสพกับคู่รัก แล้วก็บางคนยังมีอาการตกทั้งสีขาวทั้งสีเขียว อันนี้ค่ะก็เกิดความไม่สบายตัวแล้วก็รู้สึกเสียความมั่นใจไปด้วยใช่ไหมคะ อย่าปล่อยให้อาการแย่ลงไปกว่านี้นะคะ มาดูวิธีแก้ไขกันค่ะ อย่างแรกดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่น 2 ก็คือหลีกเลี่ยงสบู่ที่มีสารเคมีที่รุนแรง เวลาเราอาบน้ำหรือว่าไปโดนบริเวณจุดซ่อนเร้น 3 คือเราสามารถเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่สำหรับการดูแลบริเวณจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะได้ และ 4 ค่ะ การใช้เจลหล่อลื่นสูตรน้ำสามารถช่วยลดการฝืดเคือง แล้วก็ความแสบความร้อนในระหว่างที่มีพสพหรือจะปรึกษาคุณหมอใช้ฮอร์โมนทดแทนเอสโตรเจนเฉพาะที่ก็ได้นะคะ ก็มีทั้งแบบครีมแล้วก็แบบเจลทา ส่วนอาหารเสริมค่ะที่ช่วยบำรุงให้ผิวของเราชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น ไม่มีการแห้งรวมไปถึงผิวที่บริเวณจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวเนี่ยก็จะมี 3 ตัวที่ออยแนะนำค่ะ อย่างแรก Sea Buckthorn Oil ค่ะเขามีโอเมก้า 7 ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นที่ผิวและบริเวณจุดซ่อนเร้นเพราะว่ามีงานวิจัยมาแล้วค่ะในเรื่อง vaginal atrophy vaginal dryness ช่วยให้ฟื้นฟูกลับมาได้ดียิ่งขึ้น ตัวต่อมาก็คือ evening primrose oil นั่นเองค่ะ นอกจากจะปรับสมดุลฮอร์โมนลดอาการร้อนวูบวาบวินเหวี่ยงนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวน ก็ยังช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื่นในบริเวณจุดซ่อนเร้นได้อีกด้วย ตัวที่ 3 ค่ะ flaxseed oil ค่ะ หรือว่าเมล็ดลินินที่เรารู้จักกัน เขามีสารที่ชื่อว่าลิกแนนค่ะ เป็นหนึ่งในไฟโตเอสโตรเจน ปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วก็มีการศึกษาวิจัยทำในเรื่องของ vaginal dryness หรือว่าน้องสาวแห้งแสบร้อนโดยเฉพาะด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้เรื่องน้องสาวมาทำให้เราเสียความมั่นใจนะคะ ความสุขที่กลับมาในวัยทองอาจจะเริ่มจากการดูแลเพียงจุดเล็ก ๆ ก็เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้ค่ะ พร้อมที่จะเริ่มแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ